สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราทีมวัยรุ่นวัยทีนนะคะ มาพร้อมกับโครงการ Mission Teen Possible ภารกิจรู้ทันวัยค่ะ โดยคุณครูที่ปรึกษาของโครงการภารกิจรู้ทันวัยของพวกเรามีดังนี้ คุณเบญจมาศแก้วบัวไข คุณจีอึนควอน คุณสุพิรพันธ์เกิดพันธ์ และคุณหทัยพัฒน์ขอบใจค่ะ ต่อมาเป็นสมาชิกทีมวัยรุ่นวัยทีนนะคะ โดยคนแรกคือนางสาวสุภัสราสมหานวงศ์ขวัญข้าวหัวหน้าทีม คนที่สองนางสาวพิญญากันวรรณเอกแพตตี้รองหัวหน้าทีม คนที่สามนางสาวยานิสาคงสุจริตกีตาร์เลขานุการ นางสาวนพิมชยาทรงเดชาพิพัฒน์พลอยปฏิคม นางสาวพัสยาทองทาเข้าฟ่าง เหรัญยิก นางสาวสุวพัฒน์พรหมรักษ์เกรซสมาชิก นางสาวระดาเจียวัฒนะน้ำใสสมาชิก นางสาวพาฝันพิลมราชน้ำชาสมาชิก นายพงษ์นภัสนาคมีเพชรสมาชิก และนายภูรินทร์บงกฎมาศภูสมาชิก โดยหลักการและเหตุผลของโครงการของพวกเรา เกิดจากการที่น้องๆชั้นป .หก เป็นวัยที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจร่างกายและอารมณ์ จึงเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต พร้อมทั้งเคารพถึงความแตกต่างของคนในสังคม
เราจึงนำเสนอโครงการภารกิจรู้ทันวัย
โดยโครงการมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน โดยแบ่งนักเรียนเป็นภาคเช้า สี่สิบ คน และนักเรียนในภาคบ่ายอีก สามสิบเจ็ด คนค่ะ โดยกิจกรรมของพวกเรามีทั้งหมด สี่ ฐาน โดยฐานแรกคือฐานเสียงและกลิ่นตัว ฐานที่ สอง คือฐานขนขยายสิว ฐานที่ สาม คือประจำเดือนและฝันเปียก และฐานสุดท้ายคือฐานแชร์ประสบการณ์ของรุ่นพี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ฐานที่ หนึ่ง ฐานเสียงและกลิ่นตัว โดยจะมีทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรก Teen Sense ภารกิจไร้กลิ่น กิจกรรมที่ สอง Voice Grade เสียงใครเปลี่ยน ฐานที่ สอง ฐานขนขยายสิว มีทั้งหมด สอง ด่านด้วยกัน ได้แก่ ด่านการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และด่านการตัดขนนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ฐานที่ สาม ฐานประจำเดือนและฝันเปียก โดยมีทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมแรกคือการเล่นบิงโกเกี่ยวกับฝันเปียกและประจำเดือน กิจกรรมที่ สอง คือให้น้องๆได้เรียนรู้วิธีพับผ้าอนามัย เลือกผ้าอนามัยและวิธีการใส่ผ้าอนามัยอย่างถูกต้องค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายพี่ๆจะมาเล่าถามต่อประสบการณ์วัยรุ่น ในหัวข้อเรื่อง ความรัก วิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง เพื่อนและการกลั่นแกล้งในโรงเรียนค่ะ
ดังนั้นวัตถุประสงค์ของพวกเราจึงมีดังนี้สำหรับกลุ่มเป้าหมายหรือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คือให้น้องๆเข้าใจการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่วัยรุ่น และรู้แนวทางการปรับตัว และวัตถุประสงค์ของเยาวชนอาสาสมัคร จี เอช ที คือเพื่อการเข้าใจงานสาธารณสุข และเรียนรู้ เอส ดี จี เอส ข้อที่ สาม และพัฒนาการทำงานร่วมกัน โดยขั้นตอนการดำเนินโครงการของเราแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง การวางแผนโครงการ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด สำหรับการนำเสนอโครงการ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน วันปฐมนิเทศ ทีมวัยรุ่นวัยทีนได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตน รวมถึงเขียนโครงการการปฏิบัติจริง และเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด เป็นวันดำเนินกิจกรรม และนี่ก็คือกำหนดการของพวกเรา รวมถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เราได้ดำเนินการดูสถานที่จัดกิจกรรมที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมกับกรรมการมูลนิธิ และรองศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์พัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และคุณครู ขั้นตอนที่สอง เตรียมดำเนินโครงการ โดยเริ่มต้นในวันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด สำหรับซื้ออุปกรณ์และเราได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในรูปแบบออนไลน์ในวันที่ หนึ่ง และ สิบหก สิงหาคม ก่อนไปเตรียมของที่สำนักงาน และในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเราได้มีการจัดเตรียมสื่อการสอน บทพูด และซ้อมแสดงบทบาทสมมุติต่อมาขั้นตอนที่สาม วันทำกิจกรรมจริง เชิญทุกคนรับชมวิดีทัศน์ได้เลย และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนสาธิตราชภัฏพิบูลสงคราม กับเยาวชนอาสาสมัคร Global Hope ประเทศไทย กับโครงการภารกิจรู้ทันวัยทีมวัยรุ่นวัยที
โดยในพิธีเปิดมีคุณเบญจมาศแก้วบัวไข่เป็นผู้กล่าวรายงานโครงการ
โดย
พร้อมคุณอาลีขุมเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นประธานในพิธี จบด้วยการถ่ายรูปรวมก่อนเริ่มกิจกรรม
ตามด้วยกิจกรรมสันทนาการต่างๆถัดมาเพื่อให้น้องๆเข้าใจภารกิจรู้ทันวัยมากขึ้น เราจึงมีการแสดงโลเพเพื่อให้เด็กๆเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากขึ้นตามด้วยกิจกรรมแต่ละฐานเริ่มต้นด้วยฐานเสียงและกลิ่นตัว กับกิจกรรม Teen Essence ภารกิจไร้กลิ่น เกมการ์ดเกี่ยวกับการอธิบายวิธีแก้ไขและผลกระทบจากการมีกลิ่นตัว กิจกรรมที่สอง เสียงใครเปลี่ยน กิจกรรมที่จะได้เห็นความแตกต่างของเสียงแต่ละช่วงวัยและวิธีการดูแลเสียงของตัวเองนั่นเองค่ะต่อมาตามด้วยฐานขนขยายสิว ฐานที่บอกการเปลี่ยนแปลงต่างๆจากร่างกาย จากการใบ้ลักษณะตัวละครที่ถูกสาป รวมถึงการดูแลขนและสิวในวัยรุ่นนั่นเอง ฐานสุดท้ายประจำเดือนและฝันเปียก พร้อมเกมบิงโกที่ให้ความรู้เกี่ยวกับฝันเปียกและประจำเดือน ตามด้วยการสอนพับผ้าอนามัยให้แก่น้องๆ กับวิธีการใช้ผ้าอนามัยที่ถูกต้อง ซึ่งแต่ละฐานก็จะมีการให้รางวัลพร้อมคะแนนแต่ละบ้านให้กับน้องๆนั่นเอง ด้วยกิจกรรมสุดพิเศษอย่างการเล่าประสบการณ์วัยรุ่น โดยพี่ๆเล่าประสบการณ์เรื่องความรัก การจัดการอารมณ์ตัวเอง และการบูลลี่ในช่วงวัยเรียน และตอบคำถามข้อสงสัยของน้องๆ ต่อมาเป็นกิจกรรมถามความรู้สึกความในใจกับกิจกรรมภายในวันนี้ของน้องๆค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของโครงการภารกิจรู้ทันวัยจากทีมวัยรุ่นวัยทีน ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายสรุปกิจกรรม โดยหลังจากเราทำกิจกรรมในวันจริงเสร็จ ก็ได้มีการพูดคุยข้อดีข้อเสียร่วมกับกรรมการ และคุณครูโรงเรียนสาธิตราชภัฏพิบูลสงคราม ในวันที่ สาม กันยายนเราได้ทำการสรุปโครงการทั้งหมด